งั้นเริ่มเลยนะคะ ค่ะ ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมแว่นตาจือเจี้ยนแห่งประเทศจีนนะคะจากประสบการณ์แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะมองแนวโน้มในการพัฒนาของวงการอุตสาหกรรมแว่นตาเป็นยังไงบ้างคะ คุณต้องถามอาจารย์อะไรก่อน
这个问题是想问吴总作为中国浙江眼镜行业协会会长，基于多经验和观察，您如何看待眼镜行业未来发展的趋势？
ถามอาจารย์อะไร
从眼镜行业发展的趋势跟未来来，从行业消费的角度来看，会有几个方面的，从消费的角度，第一个，我们眼镜行业一定聚焦快时尚，就向快时尚方面发展。第二个就是像 Ice Optical 那样子，具有个性化定制、高端定制这种方向。再来一个呢，今后的发展很多的方面向 AI 眼镜发展。
ก็ในทิศทางของการพัฒนานะครับแล้วก็ในอนาคตของอุตสาหกรรมของแว่นตานะครับก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของเทคนิคเทคโนโลยีในด้านการผลิตแว่นตา แล้วก็จะต้องมีการออกแบบแว่นตาที่ออกแบบมาเพื่อเฉพาะบุคคลมากขึ้น แล้วก็อันดับที่3เนี่ยก็คือจะต้องเป็นแว่นตาที่มีการนำเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาประยุกต์ใช้หรือว่ามาพัฒนาในการเป็น แว่นตา AI หรือเป็น Smart Glasses นะครับ
ข้อ2นะคะเดี๋ยวถามดร.ดนัยนะคะว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยค่ะศักยภาพของประเทศไทยเนี่ย เหมาะในการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมแว่นตาในภูมิภาคแบบได้อย่างแข็งแกร่งยังไงบ้าง
ก็สำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกอยู่แล้ว นะฮะในเรื่องของ การผลิตนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการผลิตเลนส์สายตา นะครับเราเป็นศูนย์กลาง ที่สำคัญระดับโลกอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ มองว่าเป็นโอกาส นะครับของประเทศในการที่จะ ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายตาทางด้านสุขภาพตานะฮะให้ประเทศของเราเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางนะในเรื่องของการ ผลิต อุปกรณ์นะฮะที่เกี่ยวข้องกับ การเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบแว่น นะฮะ เลนส์สายตานะครับแล้วก็ในเรื่องของการบริการทางด้าน สายตานะฮะการบริการจาก บุคลากรนะฮะทาง วิชาชีพของเรานะครับที่มีคุณภาพนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะผมมองว่าการ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตหรือว่าอุตสาหกรรมการบริการเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยนะมีโอกาสนะที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าประเทศใด ในอาเซียนนะครับอย่างน้อยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยเรามี ระบบการศึกษานะฮะของบุคลากรวิชาชีพนะฮะที่มี มาตรฐานนะฮะสูงที่สุดนะฮะในอาเซียนนะฮะก็ว่าได้นะครับซึ่งอันเนี้ยนะเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจและเราก็ตั้งใจนะฮะทำให้กับประเทศมาอย่างยาวนานนะครับเราหวังว่า บุคลากรของเรา ที่ ผลิตมาด้วยความยากลำบาก นะจะมีโอกาสในการสร้างสรรค์ ผลงานนะ ในเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ ที่ช่วยในการเห็นด้านต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะช่วยให้คุณภาพชีวิต ของประชาชนนะครับของเราเองนะแล้วก็ของ ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านทางสายตาที่ดีต่อไปครับ
แล้วเรามีการผลักดันที่จะให้ไทยเนี่ยเป็น หับของอุตสาหกรรมแว่นตาในอาเซียนยังไงบ้าง
ก็เราผลักดัน เริ่มแรกเลยจริงๆเราผลักดันเรื่องของหลักสูตร การศึกษาเนี่ยนะครับเรา นำหลักสูตรการศึกษา หนึ่งในหลักสูตรการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก มา ใช้ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ผลิตบุคลากรที่สามารถให้บริการทางด้านวิชาชีพในคุณภาพสูงนะครับ อยู่ในประเทศไทยฉะนั้น เรื่องของการ บริการเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพทางด้านสายตาเนี่ยนะเราไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับเรื่องของการ อุตสาหกรรม เรื่องของเลนส์คุณภาพสูง ตอนนี้นะกว่า 20% มากกว่า 20% นะครับของเลนส์ในตลาดโลกเนี่ยนะครับผลิตที่ประเทศไทยนะแล้ว export ออกไปนะเกือบทั้งหมดนะครับนะ นั้น เรามีโอกาสนะที่จะ ขยาย ฐานการผลิตนะทางด้านเลนส์สายตาออกไปอยู่แล้วเพราะว่าเรามีโน้ตฮาวเรา มีโรงงานระดับโลกนะที่ ผลิตสิ่งเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยนะเรื่องของกรอบแว่นสายตานะเราก็มี เขาเรียกว่าอะไร เราก็มีบุคลากรนะฮะที่ เชี่ยวชาญทางด้านงานฝีมือนะหรือว่าการออกแบบทางด้านแฟชั่นนะครับที่สามารถที่จะ ผลิตนะกรอบแว่นสายตานะที่ เป็น item ทางด้านแฟชั่นนะฮะ มีความทันสมัยแล้วก็ มีความปราณีตนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะผมมองว่า ในประเทศเนี่ยนะครับเรามีองค์ประกอบทุกอย่างพร้อม นะเพียงแต่เรายัง รอแค่ว่าโอกาสในการที่จะใช้สิ่งเหล่านี้นะฮะในการที่จะส่งเสริมนะฮะประเทศของเราเนี่ยนะครับให้กลายเป็นศูนย์กลางนะในการผลิตนะและในการบริการนะทางด้านสายตานะในระดับโลกนะฮะได้ ต่อไปเนี่ยนะฮะไม่ยากเลยนะครับนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้รับการสนับสนุนนะอย่างเต็มที่นะฮะการที่เรามี งานในระดับภูมิภาค งานในระดับภาครัฐ นะในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็ตั้งใจว่านะ การสนับสนุนนะจากภาครัฐนะและภาคเอกชนที่สนใจทางด้านนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะครับ ขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมรอบด้าน และการบริการรอบด้านนะครับทางด้าน สายตาเนี่ยนะครับให้เป็น อันดับ ต้นๆของอาเซียน แล้วก็เป็นอันดับต้นๆนะของเอเชียต่อไป ครับ
ค่ะ สำหรับมิสเตอร์อูนะคะคุณคิดว่า